FC นะครับ อยากเล่นเกมกับพี่จังเลย
เฮ้ยผมอยากคุยกับพี่จังเลยครับพี่
นะครับนะ นะครับนะ
มีลิ้งดิสคอร์ดไหมครับ
นะครับนะ
ขอเล่นกับพี่หน่อยครับพี่
ฟิลหล่อจังเลยค่ะ
นะครับนะ
จีบได้ไหมคะ
ขอเล่นหน่อยครับขอเล่นหน่อยครับ
นะครับนะ
อยากคุยกับพี่นั่นเหรอ นี่ไง ลิ้งดิสคอร์ดใต้ล่างคลิปไอ้เหี้ย
เอ้ยโหวตบันนี่ช็อปก่อนเลย มีหมวกซานต้า
ไ
ไอ้เหี้ยเอ้ยบริสุทธิ์ ไปเฟลน
อ้เส้นเดินอยู่นะ
ไปเฟลน ทำไมฟิลหัวเราะแปลกๆอะครับ บอกมันหน่อยได้ไหมครับ
อ่า เขียวขึ้น
อ๋อ
คือ ที่สแกนแล้วไม่ได้สแกน
เอ้ยดัก stream ปะเนี่ยดัก
คือทำอะไร
stream ปะเนี่ย
ไม่เอ้ยหาสแกนผมไม่ได้ดูอะไรเลยพี่เป็นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ็งใครเนี่ย
พี่ไปยืนตรงนั้นอ่ะ
เอ้ยเอ็งรู้ได้ไง
ปกติถ้าสแกนมันขึ้นเลย
เอ็งรู้ได้ไง
ผมรู้
ไม่
อย่างนั้นน่ะใครก็
พี่อยู่กันแค่สองคนพี่อยู่กันแค่สองคนโหวตกรีน
รู้ว่า
เลนลินเลนลินเลนลิน
เขียวเข้มเลยเขียวเข้มเขียวเข้มเลย
โหวตกรีน <laughs> ปานไหน อะไรอ่ะกูแค้น กูแค้นเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ น่าจะเอาแสดงเออไม่เดียนเออไม่เดียน
อ้าวไม่
เออกูแค้นกูแค้นปิดไมค์ครับปิดไมค์
เอ้า เอาแล้วพี่
ปิดไมค์ปิดไมค์
ไม่พี่
ไม่รู้อ่ะพี่โง่พี่เช็คตัวเองไม่เป็น พี่เลยไปยืนไง
สวยละ
เฮะ ผู้เล่นปิดไมค์นะฮะ ส่วนพี่ก็เป็นคนภาคต่อไปฮะ
อืม
เอ้ย my friend my friend ถึงแม้จะมีคนอีกคนนึงเห็นอะแต่ถ้าเองฆ่าอีกคนนึงอะเองชนะเลยใสๆ
นี่เป็น
เออ โหวตผิดชีวิตเปลี่ยนนะจ๊ะ ใช่ฆาตกรอย่างเนียนอะ โหวตตัวเองเอาเปล่า อ๋อ สูบเอาเลยนะครับ จะไม่มีการสปอยเลอร์ใดๆทั้งสิ้น เอ้ย yes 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 เฮ้ย เออ พี่โคตรแค้นเองเลยว่ะ แย่ชะมัดเลย พ่อไม่เข้าใจ มีอะไรจะสารภาพไหมคะโมนิสกะจัง มีอะไรจะสารภาพไหมคะ โอ้คนโตไป พี่ซีด พี่ซีดโมนิสกะจังอ้าวหมดกิน ได้หมดกินได้ ได้นะ my friend โมนิสกะจัง บทจีนใช่ไหมเนี่ย อ่ะ บอกให้ก่อนแล้วกันนะ ก่อนที่จะบอกว่าใครคือคนต่อไป อ่ะ Vote me my friend เออพี่ตี ดูชื่อนักสตรีพี่ตี ไอเซาฮี When touch me please เฮ้ เฮ้ย ปะคาราโอ้โห เอาเฮ้ยไม่ใช่ได้ไง เอาเฮ้ยใครกินวะ คาเดอร์
เรียบร้อย